เรียนบัญชีพระ วัดเช้าก็วัดเย็นเลย แต่ว่า ควรก็ขอเชิญชวนกับที่ว่า เวลาลงมาวัดก็บันทึกเข้าบัญชีไปด้วยนะ ต้อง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 ใส่ใจหน่อยนะ อย่าคิดว่า ช่วยให้เพื่อนนะ สาระไม่ได้ต้องต้องใส่ใจหน่อย เพราะว่า เป็นจิตของใจด้วย
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับแนวทางหวยลาวนะครับงวดวันที่ ยี่สิบห้า เดือนสาม หกสี่นะครับเด่นหนึ่งกับสองครับหนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ดนะครับ สองศูนย์ สองห้า สองสอง สองเจ็ดนะครับ เด่นนะครับ ชุดรองนะครับเด่นสามครับประกอบด้วย สามศูนย์ สามหนึ่ง สามแปด สามห้า สามเก้านะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ นี่นะครับผม อี พี นี้ ไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันทุกชนิดนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับดูข้อความข้อเทิมและ ความบันเทิงนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับโชคดีมีชัยนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ถ้าถูกใจก็กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ